วันนี้เราพบกับชุดสุดปังในรถ BMW E หกสิบ คันนี้ครับ ที่ลำโพงครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็น Plug and Play ครับ เสียบกึบกับเลยครับ หน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ในรุ่น Octa-Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เราพบกับชุดสุดปังในรถ BMW E หกสิบ คันนี้ครับ กับเซตนี้เลยครับ หน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ในรุ่น Octa-Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ มาพร้อมกับชุดลำโพงตรงรุ่น Audison ในรุ่น เอ พี หนึ่ง ครับ และ เอ พี สี่ ครับ และคู่หลังครับ APX สี่ ครับลำโพงตรงรุ่นสำหรับรถ BMW ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Audison เอ พี สี่ ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมลงรูเดิมทั้งหมดครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับพอมาเสร็จเรียบร้อยครับโครงสร้างเป็นกรวยกระดาษธรรมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ลำโพงครับก็จะเป็นลักษณะเป็น Plug and Play ครับ เสียบกึบกับเลยครับ Plug and Play ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็ตำแหน่งติดลำโพงหลังครับ Audison APX สี่ ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมงานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับระเบียงคันนี้ก็ได้ใส่เป็นกล้องมองถอยหลังด้วยครับ งานติดตั้งเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับหน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ในรุ่น Octa-Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ลื่นเร็วแรงติดไฟสัมผัสครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Yeah.
ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับชุดสุดปังในรถ BMW E หกสิบ คันนี้ครับ ตอนนี้ก็มาในส่วนของหน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆที่ชมมากมายครับ เดี๋ยวเราไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ
Share
โอ้โหสวยงามครับ
my take me for what I am.
คราวนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Audison ครับ
'Cause I'll never change
ในรุ่น เอ พี สี่ ครับ
all my colors for you.
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
I don't wanna have to know very much further.
ที่เสียงใสเปิดกว้างครับ
I don't wanna have to go where you don't follow. I don't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide.
เสียงเพราะจริงๆครับจุดนี้ครับ
Your love I remember forever. Don't make me close one more door.
โอ้โห สวยงามครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there?
ภาพคมชัดครับ
Don't walk away from me.
หน้าจอ
No,
เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android for บี
I have
เอ็ม ดับเบิลยู ครับ
nothing, nothing. Don't make me
นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ
I don't wanna
ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ และยังมีระบบ พี ไอ พี ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับ
Oh, if you're
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
I imagine you there. Don't walk away from me.
ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้ปกติครับ
Don't walk away.
นี่ครับ เกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ เส้นเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยครับ นี่ครับปื๊ดนี่ครับ สะดวกในการขับขี่และเข้าจอดครับ พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ
If I don't have you.
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลลี่กับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า นี่ของมันนะครับ สวัสดีครับ
And don't.